สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้สั่งปั๊มน้ำนะครับ เป็นปั๊มซับเมิร์สจากร้านค้าออนไลน์นะครับ ก็สั่งมาในราคาประมาณ 9,000 กว่าบาทนะครับ รวมๆแล้ว ก็จะแพ็คมาแบบนี้ครับ ผมเพิ่งจะได้ของมานะครับ นี่ครับเขาแพ็คมาแบบนี้ เป็นปั๊มสเปคมันก็อยู่ที่ 750 วัตต์นะครับ ซึ่งมันเป็นแบบว่าต่อ AC DC ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันนะว่ามันจะมีอะไรบ้างนี่พอดีมันเพิ่งมาถึงนะครับ นี่ครับ ตัวปั๊ม ซึ่งปั๊มตัวนี้ครับผมก็จะเอาไปลงบ่อบาดาลนะ จะทำเองนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ มันจะมีอะไรบ้าง ค่อนข้างจะใหญ่อยู่พอสมควรครับ เดี๋ยวเราทำการแกะกันเลย ดูลักษณะกล่องนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นกล่อง control นะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้น่าจะเป็นตัวปั๊มนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นนะครับ จะเขียน 750 วัตต์ AC DC Controller นี่ครับ Input มี 2 อย่างนะครับ มีไฟ AC กับไฟ DC AC ก็คือไฟบ้านนะครับ DC ก็คือไฟกระแสตรง ก็คล้ายๆไฟแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งไฟ DC ตัวนี้ก็สามารถต่อเข้ากับโซลาร์เซลล์ได้โดยตรงเลย เป็นรีเบนโตหรือเปล่านะครับ ยี่ห้อ โอเค มาดูกันต่อครับ ดูกันต่อเลย กล่องเหล็กแบบนี้นะครับ ค่อนข้างจะแกะยากหน่อยนะ แต่ตรงนี้มันก็เป็นเหล็กค่อนข้างจะแกะยากอยู่พอสมควรนะ ตอนแกะก็ผมก็ต้องระวังด้วยนะครับ ว่ามันจะบาดเราได้ ตัวนี้ เวลาแกะ โอเค อ๋อ ข้างในมันมีอะไรมาบ้าง เป็นกล่องนะครับ กล่องกระดาษ โอเค นี้ก็ใช้ประโยชน์ต่อได้นะเนี่ย อาจจะแถม แถมตัวนี้มาให้ด้วยนะครับ DC AC มันจะเป็นแบบว่าถ้าใช้ไฟ AC ก็ต่อเข้านี้ ไฟ DC ก็กลับมานี่นะครับ ตัวนี้ก็เป็น input มีอะไรมาให้อะไร จะมีพวกท่อหดด้วย เทปละลายด้วยครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่อง control นะครับ กล่อง control มันก็ไม่มีอะไร โอเค แบบการติดตั้งนะครับ โซลาร์เซลล์ข้อนี้ ปั๊มน้ำข้อนี้นะครับ กาวข้อนี้ แทงน้ำข้อนี้ เนี่ยตรงนี้เป็นหกเหลี่ยมด้วยนะ DC เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างในกันนะครับ ตัวกล่องนี้มีอะไรบ้าง มันต้องใช้หกเหลี่ยมนะครับในการเปิดตัวนี้ออกมา น่าจะเป็นไขควงก็น่าจะดีนะครับ ไขควงแฉก แต่นี่มันเป็นน็อตหกเหลี่ยม ตรงนี้ก็จะมีซีลยางให้ด้วยนะ น่าจะกันน้ำกันฝุ่นได้นะครับ จะมีหกเหลี่ยมหลุดมาด้วย ตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ อันนี้ก็ AC H AC L โอเค เรามาดูตัวปั๊มกันต่อกันนะครับ เดี๋ยวเก็บพวกนี้ออกก่อน ตัวปั๊ม 2 นิ้ว 750 วัตต์ นี่ตัวปั๊มก็จะประมาณนี้นะครับ จะเป็นเหมือนแคปซูล มีสายไฟ เป็น brushless นะครับ มีสามเส้น เป็นมอเตอร์ brushless เดี๋ยว นี่ 2 นิ้วก็จะใหญ่ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น 2 นิ้ว เดี๋ยวต้องไปซื้ออุปกรณ์มาเพิ่มนะครับ พวกเกลียวนอก แล้วก็ท่อน้ำ แล้วก็สายไฟอีกนะครับ เพื่อจะได้ test กันนะครับ คลิปนี้ก็เอามาให้ดูกันนะครับ ว่าผมสั่งของมาแล้วมาแกะกันดูว่ามันมีอะไรบ้าง ก็เป็นปั๊มซับเมิร์ส เดี๋ยวไว้ของครบ เดี๋ยวไปเอาไปประกอบนะ ผมจะทำคลิปออกมาอีกนะครับ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ อันนี้ก็มาให้ดูกันนะครับ